ขวดน้ำหยดสำหรับรดน้ำต้นไม้นะครับ ไว้ใช้เองง่ายๆครับ ข้อดีของการทำระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับ จะทำให้ดินก็จะอุ้มน้ำนะครับ ก็จะทำให้น้ำมันไม่ไหลออกจากกระถางต้นไม้ของเรานะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดปุ๋ย อุปกรณ์ที่ใช้เราก็จะใช้เป็นขวดน้ำนะครับสำลีแล้วก็เกลียวปล่อยนะครับเอาไว้สำหรับในการคว้านรูฝาขวดนะแล้วก็จะใช้ไขควงในการเจาะรูนะครับ ไม้นะครับสำหรับทำขานะครับค้ำยันให้กับขวดน้ำหยด แล้วก็สกอตเทปนะครับสำหรับพันไม้ยึดติดกับขวดน้ำก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะใช้นะครับเกลียวปล่อยนะครับ เจาะ ฝาขวดนะครับ หรือใครจะใช้ตะปูก็ได้นะครับ เราก็จะเจาะให้เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้นะครับ ไขควง เจาะรูเข้าไปคว้านรูนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้สำลีนะครับ ดันเข้าไปครับ แค่นี้นะครับ ให้สำลี ไม่หลุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ขวดน้ำหยดนะครับทำเอง เราก็จะมาผสมปุ๋ยกันครับ ปุ๋ย AB นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามมาว่าสามารถที่จะนำไปรดน้ำต้นไม้ได้ไหมรดได้นะครับ อัตราส่วนในการใช้นะครับ 5 ml นะครับ ปุ๋ย A 5 ml ปุ๋ย B 5 ml ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำระบบน้ำหยดกัน เราก็จะใช้นะครับ น้ำ1ลิตรนะครับ ปุ๋ย A 5 ml ใส่ปุ๋ย A เข้าไปก่อนครับ ปุ๋ย A 5 ml นะครับ เราก็จะใส่ไป พอใส่ไปแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการคนน้ำให้เข้ากันก่อน เพราะว่า ปุ๋ย A กับ B เป็นปุ๋ยที่มีความเข้มข้น เราจะผสมพร้อมกันในอัตราส่วนที่เข้มข้นไม่ได้ จะทำให้ปุ๋ยตกตะกอน เราจะต้องผสมให้ห่างกันครับ ยิ่งเราผสมในอัตราส่วนที่มาก เราก็ต้องทิ้งระยะห่างให้มากนะครับ จะทำให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพ พยายามอย่าผสมปุ๋ยในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ เพราะว่า จะทำให้อัตราความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ผสมกันแล้วจะทำให้ปุ๋ยตกตะกอนจะเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยคนน้ำฮะให้เข้ากัน ให้ปุ๋ย A ละลายให้เข้ากับน้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าผสมในน้ำที่มีปริมาณมากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องทิ้งระยะเวลาไว้สัก3ถึง5หรือ 10 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผสมปุ๋ย B ครับ เช่นเดียวกันครับ A 5 ml B ก็ต้อง 5 ml เหมือนกันครับ นี่ครับ ปุ๋ย B 5 ml เสร็จแล้วเราก็ผสมลงไป แล้วก็ผสมน้ำคนน้ำให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝานะครับ ปุ๋ย A กับ B นะครับ เวลาที่ใช้แล้วนะครับ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปไว้ในที่ร่มนะครับ จะทำให้อายุปุ๋ยใช้ได้นานนะครับ ห้ามนำปุ๋ยตากแดดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยนะครับลดน้อยลง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ นำขวดน้ำนะครับ ที่เราเตรียมไว้เติมน้ำลงไปครับ เป็นน้ำเปล่าที่เราผสมปุ๋ย AB เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท แล้วก็ลองเทสดูนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ถือว่าผ่าน เราก็จะติดสกอตเทปแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อย mark ตำแหน่ง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดทับพันเทปใสอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะให้แน่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำไปใช้งานกันครับ